เจ้าของร้านอาหารไทยที่ชิคาโก บินมาเรียนสูตรซอสสำเร็จกับแม่เลี้ยงและหนึ่งในนั้นก็คือสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เลี้ยงกุ้งชายหนึ่งคนเรียนสามคนเพราะผู้ติดตามที่มาด้วยจะเปิดร้านอาหารที่ไทย น้องท่านนี้ซื้อสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เลี้ยงกุ้งไปทำขายราคาแค่ สองร้อย บาท น้องรีวิวกลับมาว่า ลูกค้าเยอะมากๆมีแต่คนชมว่าอร่อยทุกคน ไม่ว่าคุณจะมาเรียนส่วนตัวกับแม่เลี้ยงเรียนในคอร์สออนไลน์แบบนี้ หรือมาซื้อสูตรออนไลน์ที่หน้าร้านแบบพี่ท่านนี้ หรือมาเรียนส่วนตัวแม่เลี้ยงต่างใช้สูตรเดียวกันในการสอนทั้งหมดค่ะและรสชาติอร่อยแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอีกเลย อันใดไม่สะดวกที่จะเรียนส่วนตัวหรือเรียนในคอร์สออนไลน์หรือซื้อหนังสือเป็นเล่มๆทำตามสูตรที่แม่เลี้ยงให้ไว้ในนี้ได้เลยค่ะ พร้อมน้ำปรุงสำเร็จในแบบฉบับของแม่เลี้ยงกุ้งก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เลี้ยงกุ้งอยู่ข้างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลำลูกกาปทุมธานี ยี่สิบสาม เมษายน หกเจ็ด เปิดขายปกติ